สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ประสิทธิ์โชว์ครับประสิทธิ์ เขียวสง่า โอกาสมาทะเลทับสแกนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาฟังเพลงกันนะฮะเพลงเย็นๆช้าๆกับบรรยากาศในยามค่ำคืนครับ พอทีนะคุณ การุณผู้ชายเถิดนะ อย่าคิดเอาความโสภา ลาหัวใจผู้ชาย คุณสวยคุณเด่น ใครเห็นเป็นต้องงมงาย อดรักคุณนั้นไม่ได้ ยอมตายแทบเบื้องบาปบุญ คุณค่าผู้ชาย ให้ตายมาแล้วมากล้น ไม่พ้นไปได้สักคน หน้ามนช่างไม่การุณ อีกสักเท่าไหร่ คุณจะพอใจของคุณ ผู้ชายทั่วโลกของวุ่นเสน่ห์ของคุณนั้นแรงเหลือเกิน หรือถือว่าสวยหรือถือว่ารวยสูงด้วยยศศักดิ์ วันหนึ่งถ้าปีกหงหัก แล้วคุณจะสิ้นคนสรรเสริญ สิ้นสาวคราวใด ใครใครเขาก็คงเมิน แล้วคุณจะไร้ดินเดินมัวหลงเพลินแต่คำป้อยอ คุณคงภูมิใจ ที่ใครพากันรุมรัก แต่แล้วก็ต้องอกหัก เพราะหลงรักคุณนั้นหนอ คุณคิดแจกจ่าย หัวใจไม่รู้จักพอ ผลกรรมที่คุณนั้นก่อสักวันเถิดหนอคุณจะร้องไห้ คุณคงภูมิใจ ที่ใครพากันรุมรัก แต่แล้วก็ต้องอกหัก เพราะหลงรักคุณนั้น หนอ คุณคิดแจกจ่าย หัวใจไม่รู้จักพอ ผลกรรมที่คุณนั้นก่อสักวันเถิดหนอ คุณจะร้องไห้ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับสำหรับชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีความสุขสุขกายสุขใจสวัสดีครับ